ผ้าถุงขึ้นมาเลยนาคา พระยิ่งสมเพศเกิดเดชธนาโอคน นิทรารับแล้วเหมือนตาย รีบเดินหนีห่าง จากนางสนมไก่แท่นบรรทม พระยิ่งใจหายฝืนใจ สลัดติดตัดอาลัย จำจากจำไกล จากแม่พิมพา พระจึงเผยม่านมองเข้าไปมองแล กระซิบสั่งแม่ แม่พิมพาจ้าแม่ยังหลับ สนิท นิ่งนิทรานอนกอดพอลาหุ่นน้อยให้นอน เออ จึงสั่งเนื้อทองไว้ทั้งรับรับเอ้ยจะเอื้อมมือจับ ก็ยังไว้ก่อนคืนถูกต้องตัวเจ้าต้องตื่นนอนรู้เรื่องก็จะคอนให้คุณอารมณ์ ถ้ารู้เต็มอกพิมพ์จะต้องอึดอัดแม่คงคานคงขัดนะทำให้พี่ขืนผมและน้องคงทานคงทัดเนาะทำให้ขัดอารมณ์ ให้พี่เสียพรหม มาจันยาอยู่เถิดเนื้อนิ่ม แม่พิมพาเอ้ย เออ ว่าอยู่เถิดเนื้อนิ่ม แม่พิมพาเอ้ยผัวราน้องเลยแล้วนาน้องจาขอตรง ผนวดเดินไปบวชตามมา น้องตื่นขึ้นมา อย่าเคืองผัวเลยน้องอยู่เลี้ยงลูกแรงรักษาตัว พี่ลาทูลหัว พอรัก ละเฮยชาตินี้พันธา เราขาดกันเลยผัวไม่หมายมาเถยน้องอีกแน่นอนพระปิด พิสูจน์รูดมานกลับ พระไทยหายว่า อารมณ์สะท้อนมาขึ้นมาตรง ห้ององค์ผู้ทรรีบด ขจรเข้าในนาลัน มาถึงฝั่งเอ๋ยอโนมา เนรัญชลา ที่ทอดขวางกัน พระองค์จากมา มาพร้อมนายพันหักฟ้า พระพัน ขึ้นมาทันใดหยิบมุนโมลี มากำไว้มันตัดด้วยพระคัน ที่คมเรือร้ายเส้นผมทุกเส้น กระเด็นขาดไปพโยนลงใส่ ในห่วงวาลี สร้อยสังวาน พระฉันกลับมา ที่ท่านจงพากลับคืนไปที่